สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะวันนี้เราจะมา ให้ไพ่พญานาคสำรับนี้นะคะ บอกว่าสิ่งดีอะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณลูกดวงทุกๆท่านที่มาดูคลิปนี้นะคะ สิ่งดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณภายใน 7-10 วันนี้ นะคะ หลังจากที่คุณได้มาพบคลิปนี้ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่อันนี้พร้อมๆกัน อันนี้ตุ๊กสับไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมกันได้เลยเนาะไพ่ใบที่1นะคะ นาคบาท แปลว่าเจ้าชะตาคุณเองนะคะ เป็นคนที่มีความสามารถหลายๆด้าน เป็นคนที่มีความเก่งชอบทำงานหลายอย่าง แล้วก็มีอาวุธครบมือในการทำงาน หมายถึงว่าคุณน่ะมีเครื่องไม้เครื่องมือนะคะ ในการทำงานดี มีบริวารที่ช่วยเหลือในเรื่องการงานดี เป็นคนที่ทำงานเก่งจับงานได้หลายอย่างมากๆ แล้วก็เป็นคนที่มี passion ในการทำงาน ไม่ย่อท้อต่องานเหน็ดเหนื่อย และสิ่งที่คุณจะได้นะคะ คือผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูในการทำงานของคุณ ผู้หลักผู้ใหญ่เห็นผลงานของคุณ และให้การสนับสนุนในสิ่งที่คุณทำอย่างแน่นอนนะคะไพ่ใบต่อไปนาคบัลลังก์ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าอันนี้เป็นพระนารายณ์นะคะ ทรงบรรทมอยู่บนบัลลังก์ของนาคราช คุณ จะได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอย่างดีเลย ไม่ว่าคุณจะร้องขอสิ่งใด คุณจะได้รับการช่วยเหลือการงานของคุณ จะพัฒนาไปได้เร็วมากๆ จะได้ขยายกิจการการงานที่ทำอยู่ ถ้าคุณที่ ทำงานหนึ่งอย่างอยู่แล้วอะแล้วอยากขยายงานเพิ่ม อยากทำงานอยากหยิบจับงานเพิ่ม เป็นงานเสริมไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าเป็นคนขยันมากๆ เจ้าชะตานะคะ คุณจะได้รับโอกาสดีๆ จากผู้หลักผู้ใหญ่ จะมีการเดินทางนะคะ อาจจะมีการเดินทางติดต่อ สื่อสารเกี่ยวกับเรื่องการงาน มีผู้คนให้ความสนใจนะคะ แล้วก็ชื่นชอบผลงานของคุณ ถ้าคุณที่ตกงานอยู่นะ และรองานคุณจะได้งานภายใน1เดือน และเป็นงานที่ดี เป็นงานที่ตรงสเปคถูกใจคุณ การเงินนะคะ ถือว่าดีมากๆนะไพ่คือถือว่าการเงินดี มีเงินใช้อย่างคล่องมือจากนี้ไปนะคะ ในเรื่องการทำบุญก็คือคุณอะเป็นคนที่มีจิตใจดีชอบทำบุญอยู่แล้วนะคะ เป็นคนที่อยู่ในศีลธรรมอันดีงามใฝ่ดี ถ้าเป็นอย่างนี้นะ คุณนะคะ จะเจริญรุ่งเรืองในเรื่องการงานและการเงินมากๆ การเงินก้อนใหญ่ก้อนโตจะเข้ามานะคะ มีสิทธิ์ได้โชคนะ จากยานพาหนะของคุณ แล้วก็ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าคุณนะคะ จะมีการเดินทางอาจจะเป็นการเดินทางท่องเที่ยว หรือเดินทางติดต่อเรื่องการงานใด ๆ คุณจะ เหมือนมีแผนในเรื่องการเดินทางด้วยนะคะ คุณจะได้นะ ถ้าอยากเดินทางไปต่างประเทศ ติดต่องานเกี่ยวกับชาวต่างชาติต่างภาษา หรือติดต่องานราชการ คุณจะได้นะ ได้ตามที่คุณ ถ้าไปสมัครก็คือได้แน่นอน เกี่ยวกับงานราชการงานต่างประเทศนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นการท่องเที่ยวก็คือได้ไปเหมือนกันนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือในไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าคุณนะคะ จะได้โชคจากผู้หญิง ให้ติดต่อการงานเกี่ยวกับราชการ หรือกู้เงินธนาคารใด ๆ ให้ติดต่อกับผู้หญิงนะคะ คุณจะได้รับการช่วยเหลืออย่างดีเลยนะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่บ่งบอกไปในทางที่ดีมากๆ เกี่ยวกับเรื่องโชคลาภเงินทองการเงินนะคะ การติดต่อข้าราชการ การติดต่อต่างๆ จะประสบผลสำเร็จ โดยเฉพาะกับผู้หญิงการกู้ยืมธนาคาร การขายบ้านขายอสังหาริมทรัพย์ จะเป็นไปด้วยดี หรือบางท่านบางผู้บางคนอาจจะได้ซื้อบ้านได้ซื้อรถ จะได้นะคะ ระยะเวลาในการรออยู่ประมาณ 1 เดือนนะคะ จะเห็นผลที่ชัดเจนนะ ไพ่ใบต่อไปนาคทรงครรภ์ ไพ่ใบนี้บอกว่าคุณนะคะถ้าคุณต้องการจะเริ่มงานใหม่จริงๆอ่ะคุณจะมีลู่ทางจะเห็นลู่ทางในการทำงานนะคะทำเงินใหม่ด้วยนะไพ่ใบนี้หมายถึงการเริ่มต้นใหม่การกำเนิดสิ่งใหม่ๆถ้าเป็นคนที่รอคู่รักอยู่นะคุณจะเจอคู่รักนะคะแต่ต้องมีการเดินทางไปหากันคนที่อยู่ห่างกันจะได้มาอยู่ด้วยกันนะคะคู่รักที่เป็นสามีภรรยากันอยู่แล้วอะจะรักกันดีขึ้นการงานจะได้รับการสนับสนุนที่ดีการเงินดีนะคะคนที่อยู่ห่างไกลกันจะได้กลับมาอยู่ใกล้ชิดกันถ้าคุณรอนะคะที่จะได้อยู่กับคนรักหรือรอญาติรอลูกที่จะกลับมาอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยคุณจะได้อยู่ด้วยกันจะได้สมใจอยากการงานการเงินจะเริ่มดีขึ้นจะเริ่มเห็นผลงานนะคะด้วยความพยายามของคุณเองและไพ่ใบนี้ยังบอกอีกว่าคุณนะคะจะมีโชคนะจะมีโชคนะคะ2ใบละคุณจะมีโชคคุณสามารถเสี่ยงโชคได้แต่หลังจากการที่ทำบุญแล้วนะค่อยเสี่ยงโชคจากยานพาหนะนะคะคือต้องไปทำบุญก่อนนะแล้วค่อยเสี่ยงโชคอาจจะเสี่ยงโชคถูกคุณไปซื้อที่ที่คุณไปทำบุญนะคะมีโอกาสได้โชคลาภนะคะได้มากได้น้อยแล้วแต่ฐานบุญที่คุณทำมานะคะทำมาดีคุณก็ได้เยอะทำมาน้อยคุณก็ได้น้อยหรืออาจจะยังไม่ถึงโอกาสยังไม่ถึงเวลาของคุณก็ได้นะคะลองเสี่ยงดูได้นะไพ่ใบต่อไปนาคสหายไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าคุณ ไปติดต่องานที่ใด ติดต่อเซ็นสัญญา ติดต่อการซื้อขาย ติดต่อขายงานให้กับลูกค้า หรือติดต่อทางด้านราชการ คุณจะได้รับการตอบรับที่ดี ได้รับการช่วยเหลือที่ดี คนที่นะคะติดต่อเซ็นสัญญาเกี่ยวกับเรื่องการซื้อขายที่ดิน การเดินทางนะคะ หรือเนี่ยจะเด่นเรื่องยานพาหนะนะคะ จะดีมากๆเลย คุณจะสำเร็จ คนที่ต้องการจะซื้อยานพาหนะช่วงนี้นะคะ คุณจะได้นะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่า นิดนึงขอกลับมานิดนึงนะ สิ่งที่คุณรอคอย สิ่งที่คุณลงมือทำใด ๆ ก็แล้วแต่ คุณจะรอผลอยู่ที่ประมาณ 9 วัน 9 เดือน จะเห็นผลชัดเจนมากๆเลยคือ 9 เดือน เท่ากับการอุ้มตั้งครรภ์นะคะ ผลผลิตที่คุณลงเอาไว้ ทุนที่คุณลงเอาไว้ คุณจะได้เก็บเกี่ยวผลกำไรอย่างไม่มีหมดสิ้นเลย จะเห็นผลเด่นชัดมากๆใน 9 เดือนนะคะ จะเกี่ยวกับเลข 9 นะ 9 วัน 9 เดือน 9 สัปดาห์ แต่ที่เด่นๆเลยคือ 9 เดือนนะคะ คุณจะตั้งหลักปักฐานได้อย่างมั่นคงเลยนะสำหรับไพ่ใบนี้นะคะไพ่นาคกำเนิดนะ อันนี้ก็บ่งบอกว่าคุณอาจจะเจอกัลยาณมิตรที่ดีที่เข้ามาช่วยเหลือในเรื่องกิจการการงานของคุณนะคะ ให้กิจการงานของคุณได้ก้าวไกลยิ่งขึ้น ได้ก้าวหน้ายิ่งขึ้น และคุณอาจจะเจอเพื่อนเก่านะคะ มิตรสหายเก่าๆในช่วงนี้ด้วยนะ หรือบางท่านบางคนอาจจะเจอแฟนเก่าในช่วงนี้ ถ้าอยากเจอจะได้เจอนะคะ ได้ปรับความเข้าใจและได้คุยเรื่องรายละเอียด detail กันเนาะอาจจะมีการกลับมาคืนดีหรือไม่คืนดีนะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละท่านจะตัดสินใจได้เลยนะคะ ว่าพอจะกลับไปคืนดีกันได้ไหม เพราะว่าถ้าไพ่ใบนี้ก็คืนดีสำเร็จนะคืนดีสำเร็จสำหรับคนที่เป็นแฟนเก่าและรอที่จะเคลียร์ใจกันนะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ก็จะรักกันเหมือนเพื่อนคุยกันรู้เรื่องก็จะมีอะไรที่แบบว่าเข้าใจกันมากขึ้น อยู่กันแบบเพื่อนนะคะ ยั่งยืนมีความสุข คนที่ห่างจากญาตินานๆ จะได้เจอญาตินะคะ ถ้าคนรอคู่สัญญารอขายที่ขายทาง คุณจะได้นะคะ ได้คู่สัญญา ได้ลูกค้า ได้โปรเจกต์ใหม่ๆ เป็นไพ่ที่แบบว่าให้ระวังนิดนึงเรื่องการหยิบยืมเงิน ระวังคนมาหยิบยืมเงิน คนนะคะ ชักชวนไปลงทุน อันนี้ห้ามเด็ดขาด ห้ามเด็ดขาดเลย การเงินของคุณนะคะกำลังจะดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะ การเงินดีจะมีเงินเก็บ มีเงินกิน ผลผลิตจากด้านการเงินจะดีขึ้นเรื่อยๆ แต่ให้ระวังเรื่องการโดนหลอกลงทุน การที่คนเข้ามาตีสนิทแล้วชวนคุณไปลงทุนให้ระวังมากๆ การเซ็นสัญญาค้ำประกันด้วยนะคะ ให้ระวังนะไพ่ใบสุดท้ายขอปิดที่ไพ่ใบนี้เลยแล้วกันนะคะ นาคราชา เป็นนาคนะคะที่ปกครองประตูนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ประตูของท้าวจตุโลกบาลนะคะทิศตะวันตก ท้าววิรูปักโข นคราชเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในพญานคราชนะคะผู้ที่ปกครองในเรื่องของพญานาคนะคะสัตว์มีพิษสัตว์เดรัจฉานทั้งบนโลกมนุษย์นะคะ ในน้ำใต้บาดาลเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่มีโภคทรัพย์มีบุญบารมีหมายถึงตัวคุณเจ้าชะตานะคะจะได้เบิกบุญเบิกบารมีสะสมบุญมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักดูแลรักษาเป็นที่รักของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เทวดาครูบาอาจารย์เสริมดวงโดยการสวดมนต์นั่งสมาธินะคะจะทำสิ่งใดคุณจะบรรลุผลสำเร็จการเงินการทองมากองอยู่ตรงหน้าอย่างแน่นอนมีความเจริญรุ่งเรืองกิจการรุ่งเรืองนะคะบุญบารมีสูง คุณจะประสบความสำเร็จในทุกๆด้านมีชื่อเสียงมีคนให้ความเคารพนับถือเป็นผู้ที่มีบารมีนะ